จ้า
สวัสดีค่ะนางสาวอินทิราพิวบลนะคะชื่อเล่นลูกน้ำนะคะก็มีความยินดีต้อนรับกับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะตำบลหนองน้ำใสค่ะสถานที่ของเราก็คือมี บริการวิโก้นะคะเปิดตี 4ถึง 3 ทุ่มนะคะแล้วก็ทางตลาดน้ำหนองน้ำใสก็เมื่อก่อนนี้ก็จะมีเฉพาะช่วงเย็นนะคะแต่ตอนนี้ก็คือจะเปิดทุกเช้าคือตั้งแต่ตี 4นะคะตี 4เป็นต้นไปนะคะเปิดทั้งวันแล้วก็สถานที่ก็ สถานที่จอดรถก็
ไป
มีพื้นที่พอเพียงพอสำหรับที่จอดรถนะคะก็คือจอดมอเตอร์ไซค์ด้านข้างแล้วก็ส่วนด้านหลังก็สามารถที่จะจอดรถยนต์ได้ค่ะ ซึ่งจะอยู่ใกล้วิโก้อีกสาขาหนึ่งนะคะแต่ว่าตรงนี้ก็คือสะดวกในการจอดรถนะคะในการจับจ่ายใช้สอยของ ลูกค้านะคะ
เดินไปนิดนึง
แล้วก็แม่ค้าก็ตอนนี้ก็แม่ค้าก็เต็มพื้นที่นะคะก็ทุกคนก็มา ค้าขายได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นทั้งวันนะคะ เนี่ยค่ะก็สถานที่จอดรถ สะดวกนะคะก็คืออันนี้คือจอดสำหรับมอเตอร์ไซค์นะคะส่วนด้านหลังก็จอดรถยนต์ได้ค่ะมีพื้นที่ทั้งหมดเลย14 ไร่นะคะก็สามารถที่จะจอดใช่ค่ะสามารถที่จะจอดรถได้สะดวกค่ะ
โอ้ 14 ไร่
ค่ะ นี่ก็เพิ่งจัดตลาดใหม่
ตลาดใหม่
ค่ะเพิ่งจัด
แล้วไอ้โครงหลังคานี่เป็นที่จอดรถใช่ไหม
จอดรถสำหรับแม่ค้าก่อนค่ะ
ไปขาก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวต่อไปก็จะเลื่อนลงไปค่ะ
เราเนี่ย โอ้อย่าเรียบลงไปใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเปิดด้านหน้าไปก่อน
นี่โอเค
ค่ะใช่อันนี้ก็เป็นทางเข้าแล้วก็วนแล้วก็ออกนะคะ
ถือว่าเราเปิดทุกวันเช้า
ใช่ค่ะใช่
ได้รับความสนใจเศรษฐกิจของพ่อค้าที่มาทุกหลากหลายในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำเกษตรกรเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เกษตรกรในพื้นที่
ใช่ค่ะ
เปิดโอกาสคนที่มาค้าขายที่นี่
ใช่ค่ะพ่อค้าแม่ค้าก็อยู่ในพื้นที่
โอเค
ในไฟติดป่ะอันนี้มาเดี๋ยว อันนี้ลูกพี่เขา เดี๋ยว
ล็อกยาว ถือว่า
เปิดไฟเดี๋ยวเปิดไฟ
นะเราจัดระเบียบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ล็อกยาวได้พอดีเลย
ใช่ค่ะก็กว้างขวางเดินสะดวกสบายค่ะใช่ค่ะ
กว้างขวางมากเลย ถือว่าเป็นตลาด ใหญ่แห่งหนึ่งของน้องใส
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะดังนั้นเนี่ยที่ได้เห็นภาพเนี่ยเราต้อนรับคนที่เขาทำเกษตรกร
ค่ะ
ทำเกี่ยวกับ ปลูกผักปลูกอะไรต่างๆที่เราสามารถสนับสนุนมาค้าขายที่นี่ได้
ค่ะ
โดยไม่ได้มีเก็บค่าเช่าแพงนักแต่พออยู่ได้นะครับแต่ถือว่าโอเคครับดีมากเลยดังนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องน้ำนี่มีอะไรเสริมในการเปิดตลาดเช่นมีพิเศษเกี่ยวกับเปิดตา ตลาดนัดต่างๆเปิดท้ายขายของมีไหมช่วงไหนแนะนำหน่อย
อ๋อ ก็ทางตลาดเรานะคะก็มี ตลาดนัดวันเสาร์เช้านะคะเริ่มตั้งแต่ตี
โอ้เช้า
4เป็นต้นไปนะคะแล้วก็จะมีแม่ค้าจากข้างนอกค่ะเข้ามาใช้เข้ามา ขายของที่นี่นะคะมาจำหน่ายพวกเสื้อผ้าพวกรองเท้าพวกอะไรเงี้ยของใช้มากมายนะคะแล้วก็มีแม่ค้าในพื้นที่ก็มีมาจำหน่ายพวกอาหารการกินนะคะ
ได้หมด
ทุกอย่างก็สินค้าเกษตรเนี่ยค่ะแล้วก็พื้นที่ของเราก็ยังมีว่างสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจที่จะมาเช่าพื้นที่นะคะ
ที่
นอกพิเศษนะคะในการจัดงานวันสำคัญนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ
หนึ่ง เขาเรียกว่า เปิดท้ายขายของเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีไหม
อ๋อมีค่ะ
เพื่อจะได้เปิดโอกาสคนที่เขามีของดีมาเปิดแต่ให้เป็นลักษณะของรายการทุกวันไหนฮะเรามีไหม
ค่ะ อ๋อก็หมายถึงว่าตอนนี้เราก็เพิ่งจะตอนนี้ยังไม่เป็นทางการนะคะก็คือว่าถ้าใครมาติดต่อใช่ค่ะมาติดต่อได้นะ
ยัง ไม่ทางการแต่มาติดต่อได้นะ ใครจะมีอะไรเปิดท้ายของผมเปิดท้ายต่างๆก็มาติดต่อได้เพราะเรามีสถานที่14ไร่กว้าง
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะเราจะให้ไปดูที่ว่าโกดังหลังคากว้างที่สามารถที่จะจัดเวลาได้
อ่า อ่า ใช่ค่ะ
ก็ติดต่อมาที่น้องน้ำได้นะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
นอกจากนั้นมีอะไรเพิ่มไหม
ก็ทางเราก็จะพยายามที่จะพัฒนาพื้นที่จอดรถนะคะให้สะดวกสบายเนาะสำหรับลูกค้า
แต่ตอนนี้สถานที่จอดรถใช้ได้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะใช้ได้ค่ะ
โอเค งั้นก็อยากจะพาท่านผู้ชมไปดูแค่หลังคานิดนึง
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ เนี่ยค่ะตลาดน้ำเจ๊ลูกน้ำนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโดมสำหรับแม่ค้าในอนาคตนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นที่จอดรถให้สำหรับแม่ค้าก่อนค่ะใช่ค่ะ
ที่จอดรถไปก่อน นี่คือสถานที่ที่ใครอยากต้องการมา
ค่ะ ค่ะ
จัดรายการหรือเปิดท้ายของถมเปิดท้ายต่างๆเราก็จะยินดีต้อนรับ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็พื้นที่ด้านหลังอีกค่ะพื้นที่ด้านหลัง
นะฮะ
นะคะพื้นที่ด้านหลังค่ะ14 ไร่นะคะยาวไปถึงนู่นค่ะ
โหกว้างฮะ
ค่ะกว้างค่ะ
โหกว้างมากเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะท่านใดนะครับ
ค่ะ
ที่มีกิจกรรมเกี่ยวกับเปิดท้ายของเก่าของใหม่ทุกอย่างหรือของดีมาติดต่อคุณน้องน้ำได้นะครับเพราะว่าสถานที่กว้างมากเลย
ความประสงค์ ค่ะ
และ
ติดต่อเบอร์โทร
ไม่ผิดหวังนะครับเป็นเขตพื้นที่ที่ต้องการคนที่ซื้อขายมากที่สุดในเขตพื้นที่ตำบลหนองใส
จ่าเบอร์โทร ใช่ค่ะ
อำเภอสีคิ้วนะครับไม่ไกลนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้น ก็อยากให้เห็นภาพนะฮะของจริง ซึ่งท่านใดที่จะมาติดต่อได้นะครับ แล้วก็ติดต่อล่วงหน้า เราจะจัดสถานที่และวันที่ให้นะครับ นี่คือเขตพื้นที่ของตลาดคลองน้ำใส
หนองน้ำใส
น้องน้ำใสนะหนองน้ำใสนะครับ
ค่ะ
โอเคก็ได้ยินดีครับก็ขอให้เห็นภาพแบบนี้ติดต่อได้ทุกเมื่อเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นายกสื่อจะมาที่ร้านตำส้มแปลกๆนะไม่ใช่ตำส้มพันล้านนะฮะอันนี้ก็ไม่ใช่ตำส้มบาทเดียวนะอันนี้ตำส้ม ปากโป เจอแล้วฮะแม่ค้าตัวใหญ่
ตลาดคุณน้ำใช่ไหมคะพ่ออยู่ที่ตลาดคุณน้ำใช่ไหมคะ
นี่ปากโป คนสวย อ้าว
ขาย
อยู่ที่ตลาดคุณน้ำใช่ไหมคะตำส้มร้านนี้
ใช่ แล้วทำไมคำว่าตะปะตำปากโปคืออะไร
เผ็ดมากจนปากบวมเลยค่ะ
โอ้ กินแล้วแซ่บ
มีเคล็ดลับใช่ไหมคะ
โอ้แปลว่ากินแล้วแซ่บปากปู
ใส่เผ็ดมาก
ภาษาโคราชหรือเปล่า
ปากปู
โอ้ภาษาโคราชนะโอเคแม่ค้าคนนี้มาได้นะ เราไม่ต้องไปกินตำส้มพันล้านบาทเดียวไม่ต้องเต็นมากินที่นี่ตำส้มปากโปท่านจะแซ่บเวอร์โอเค